ปลัดมาขออนุญาตก่อสร้างเมื่อวันที่22เดือนธันวาคม ซึ่งความเข้าใจของนายกเนี่ยผมอยากถามนายกว่า ในการจะทำบ้านสักหนึ่งหลังในเขตเทศบาลเนี่ย ก้อนที่คุณจะสร้างบ้านเนี่ยคุณต้องมาขออนุญาตก้อน
ขออนุญาต
หรือว่าสร้างบ้านก้อนน่ะ
ใช่ ต้องขออนุญาตก่อน
ต้องขออนุญาตก้อนใช่ไหมครับต้องธันวาคม57แต่ว่า นายกเชื่อไหมอ่ะ แค่เวลา3วัน วันที่25ธันวาคมไอ้นี้22ธันวาคมนะครับแต่นี้25ธันวาคม2527ปรากฏว่านายชุมพลแก้วโรยได้บ้านเลขที่เรียบร้อย เป็นบ้านเลขที่147หมู่ที่7ตำบลทะเลสับ
อยู่ที่ว่าเขาข้อถูกต้องไหม ข้อปูออกบ้านเลขที่ให้ถูกต้องไหม
ตอนนี้ที่ คือผมชี้แจงให้นายกฟังให้ว่าตามขั้นตอนไง ท่าน
จริงๆนายกก็น่าจะรู้อยู่ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใช่ไหมจริงๆคนออกใบอนุญาตปุ๊บเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วผมไม่ได้เข้าสร้างบ้านคุณออกใบอนุญาตให้ก็คุณต้องปิด157อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ทำไมตรงนั้นไม่ทำกันเจ้าหน้าที่ตอนนั้นมันยังไม่ดำเนินการกันใช่ไหม
คือพันนี้คือผมเนี่ย อำนาจมันอยู่ทางไอ้ปลัด ตอนนั้นนะครั้งแรกนะครับอำนาจของปลัดเพราะว่า24ตารางเมตรใช่ไหมครับ นี่เป็นขั้นตอนก่อนนะซึ่งพอข้อได้ปุ๊บปรากฏว่า นายชุมพลแก้วโรยไปข้อบ้านเลขที่เรียบร้อยจุกมีลายเส้นนายช้าง มีลายเส้นก็ปลัดชุมพลผิดแต่ไม่มีลายเส้นผมเลยเนื่องจากว่าผมเห็นว่าการก่อสร้างครั้งนี้ มันไม่ถูกต้องผมจึงเกษียณหนังสือ ผมจึงเกษียณหนังสือไปว่า
แล้ว นายกได้ดำเนินการในขั้นตอนไหนบ้าง
ผมเกษียณหนังสือไปว่าให้เข้าไปดำเนินการเขียนแบบให้ตรงกับบ้านที่ก่อสร้าง ให้ถูกแบบแปลนนะครับแล้วก็ปรากฏว่าหนังสือเหล่านั้นก็ให้สาบสูญไปเลยและไม่ได้มาถึงผมอีกก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนหนังสือที่ผมเกษียณตอนนี้นะ
บางใช่ไหมครับก็ให้สัมภาษณ์ผมแค่นั้นเอง
เมื่อไอ้เรื่องโรงเรียนนั้นเป็นปกติของชาวบ้านธรรมดาอยู่แล้วใครก็มาโรงเรียนได้เรื่องมันนั้นนะ
ครับ
คือเราต้องรับอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็น
เออถ้า
อยู่
หน่วยงานที่ต้องรับ
ก็รับไปเพื่อที่จะเราตรวจสอบให้
นะ
ครับถ้าคือถ้าให้ผมแรงเนี่ยนะคือรับไว้ก่อนเขาจะได้มาตามเรื่อง
แค่นั้นนะครับก็ตามนั้นครับ ใช่ใช่
ใช่เราต้อง
ได้
ใช่ใช่
รับเราต้องรับครับ
ก็แค่นั้นนายกหน้าที่รับ
มันการรับมันมีหลายอย่างคือรับด้วยวาจารับด้วยเอกสาร
รับไว้ก่อนครับ ครับ
รับด้วยจากการสื่อสารมวลชนเนี่ยมันสามารถรับ ได้ทุกอย่างไม่เป็นไร
นี่เมื่อเขายืน
อุตส่าห์แต่งตัวมาตั้งตี 5แล้วมึงให้
ท่านอดีตนายกนะครับ
เอานายกนู้นออกไปห้างให้ดีกว่า
เทศบาลนะครับ
เดี๋ยวได้ผมเอาไหม
ในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลทะเลสาบนะครับเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนนะครับหากพี่น้องเดือดร้อนไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับได้ความรับความลำบากหรือไม่เป็นธรรมนะครับเทศบาลมีหน้าที่นะครับในการรับเรื่องร้องเรียนแต่ว่าท่านที่ร้องเรียนจะผิดหรือถูกนะครับ คนที่ถูกร้องเรียนจะผิดหรือถูกไม่ใช่เป็นหน้าที่ของนายกเทศมนตรีนะครับต้องเข้ากระบวนการอีกทีนึงนะครับขอขอบคุณทางนักข่าวสื่อมวลชนนะครับขอบคุณครับ
ครับผมนายสุพจน์ พุ่มพร้อมจิต อดีตนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลทะเลทรัพย์นะครับ วันนี้ผมได้มายื่นเรื่อง ร้องเรียนนะครับข้าราชการคนหนึ่งของเทศบาลตำบลทะเลทรัพย์ ซึ่งมีพฤติกรรมที่ชาวบ้านทุกๆคนนะครับที่มารวมกันอยู่ณวันนี้นะครับ เห็นพ้องต้องกันว่า มันไม่เหมาะสมกับที่จะเป็นข้าราชการที่คอยดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้านนะครับ สร้างแต่ความแตกแยกนะครับ ยุยงส่งเสริมให้พระรบกับชาวบ้านนะครับ ให้ชาวบ้านกับชาวบ้านทะเลาะกันนะครับ และเขาได้มี พฤติกรรมนะครับในการแจ้งความอันเป็นเท็จหลาย ๆ เรื่องนะครับ เบียดบังเวลาราชการ เอาเวลาราชการไป ในอดีตนะครับ ในอดีต
นี้ ถึงที่มาเนี่ยคือก็เห็นข้าราชการนะทำตัวไม่เป็นกลาง จริง ๆ แล้วอ่ะคนที่รู้กฎหมาย แต่อย่าเอากฎหมายมารังแกชาวบ้าน ชาวบ้านในองค์กรเนี่ยทำงานแตกแยกกันหมดนะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราอยู่กันสามัคคีกลมเกลียวกัน ไม่มีการแตกแยก แต่พอมีคนรู้กฎหมายมา ยุคนนู้นทียุคนนี้ทีให้ชุมชนแตกแยกอ่ะเราก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็มีพี่คนนี้แกก็เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องที่แกกับวัด ไปยุให้พระรบกับแกสัมภาษณ์แกเองเลยค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องเป็นยังไงครับ
ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันที่มันก็ มันเป็นแค่ที่พักสงฆ์อะไรแบบนี้แหละเสร็จแล้วก็เนี่ยมี ราชการผู้นี้ครับ ท่านเข้าไปคล้ายๆ ไปสนับสนุนให้ทางพระ ใช้พื้นที่อะไรไปบอกชาวบ้านบอกเนี่ยเขตจากเขามารัศมีเท่านี้คุณต้องเอาแยกออกมานะคุณจะเมื่อก่อนมันที่หัวไร่ปลายนาอะไรแบบเนี้ยทั้งนั้นเลยตรงนั้นมีราษฎรตั้งหลายเจ้าที่ถูกกระทบจากที่ว่า ข้าราชการผู้นี้ไปยุให้พระดำเนินการ จัดทำพื้นที่โดยที่ไม่มีเอกสารอะไรและมันเป็นที่ติดของกรมป่าไม้อะไรนั่นแหละและแกใช้สิทธิ์ตัวไหน แล้วแกก็เนี่ยไปยุยงชาวบ้านตอนหลังชาวบ้านกับพระอะไรก็ไม่ถูกกันละหมดเลย
และที่มีครับ
ครับ
นะครับของน้องที่ดินของน้องสาวเสร็จแล้วคุณมีนาเนี่ยแกไปสร้างบ้านลุกล้ำไปในที่ เสร็จแล้วก็มีปัญหากันแกก็ไม่ยอมทุบไม่ยอมทำไม่ยอมรื้อเพื่อจะสร้างรั้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันตามที่ท่านนายกได้กล่าวให้มาสักครู่
ครับ ครับ
นะครับ เสร็จแล้วพอขึ้นศาลเสร็จแล้วปุ๊บศาลก็เลยให้ปฏิบัตินอมกันแกก็ยังไม่ยอมทุบแกก็ยังไม่ยอมทุบจนต้องมีบังคับคดีก็บังคับคดีมาบังคับให้แกทุบ ตัวนี้แกทุบแล้วแต่เดี๋ยวท่านนักข่าวจะได้ไปเห็นเองว่าเหตุการณ์เป็นจริงยังไงที่สถานที่ที่ว่าทุบแล้ว